กับข้าวแกงในยุคราคาในยุคข้าวมากยากหมากแพงแบบนี้นะคะ ข้าวแกงราคาประหยัดราคาเพียง สิบห้า บาทนั้นยังมีอยู่จริงๆนะคะ จะเป็นที่ไหนไปติดตามกันค่ะ ที่ร้านข้าวแกงถุงของยายยงริมถนนเรียบทางรถไฟเส้นเต็งหนามจังหวัดพิษณุโลกนะคะ นางประยงเปรมศรีหรือคุณยายยงอายุ แปดสิบสี่ ปี พร้อมกับลูกหลานนั้นช่วยกันตักแกงถุงแล้วก็ขายเอามาขายให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ เพื่อให้ทันแก่ความต้องการของลูกค้าที่มีมาต่อคิว รอซื้อแกงของฝีมือยายยงเนี่ยเอาไปรับประทานกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว แต่ละวันก็จะมีข้าวแกงเนี่ยกว่า สิบ อย่างมาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันไปรับประทาน เมนูก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปในแต่ละวันด้วยค่ะ
คือน้ำมันจะแพงข้าวของวัตถุดิบอะไรจะขึ้นราคายังไงยายยงบอกว่าขายแบบนี้มา สี่สิบ ปีแล้วนะฮะแต่ก่อนขายแกงเนี่ยถุงละ
ค่ะ
ห้า บาท ต่อมาก็ราคาข้าวของเพิ่มขึ้นก็ขอปรับราคาขายหน้าร้านเป็นถุงละ
อืม
สิบ บาท
ค่ะ
จนกระทั่งทุกวันนี้ฮะราคาสินค้าแล้วก็วัตถุดิบบางอย่างสูงขึ้นก็เลยเอาขอปรับอีกสักหน่อยนึงปรับมาเป็นสิบห้า
อีกสักห้าบาท
บาท
อ๋อ
ผมว่าก็ยังถูกอยู่ดี
ใช่คุณ ได้หนึ่งอิ่มด้วยนะ
นะ
แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ไปแห่อุดหนุนคุณยายกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งคุณยายเองก็ยังคงรับหน้าที่ตักแกงใส่ถุงให้กับลูกค้าอย่างคล่องแคล่วนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาจะขายแกงถุงกันตั้งแต่ในช่วงของเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือหลังเวลาเลิกงานเพื่อให้ได้แกงถุงที่ปรุงสุกใหม่ให้ลูกค้านั้นได้นำไปรับประทานกันนะคะแล้วคุณไม่ต้องบอก
อ๋อผมลุ้นอยู่ว่าคนไหนยายยง
นี่คุณยายยงเมื่อสักครู่นี้เลยใช่แล้วนะคะและที่สำคัญดิฉันลองมาแล้ว
ที่นั่งอยู่นะฮะ อ๋อนะฮะ
รสชาติอร่อยมาก ไม่แพ้แกงถุงเจ้าดังๆเลยแหละคุณ
อยู่ตรงไหนนะคุณไปลองมาแล้วบอกผมสิ
เส้นเลียบทางรถไฟคุณตรงหน้าเส้นหน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะคะอืม
อ๋อ
อันนี้เนี่ยรับรองอร่อยเด็ดจริงๆ คุณโดยเฉพาะลาบนะ คุณต้องลองให้ได้เชียว
อ่ะคนพิษณุโลกนะฮะอยากทานของราคาไม่แพงของถูกเรียกอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
สิบห้า บาทแกงถุงหนึ่งอย่างเนี่ยนะฮะก็ปักหมุดเอาไว้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครู
ใช่ ค่ะ
นะฮะแล้วไปทางไหนต่อนะฮะ
ก็ขับไปจากตรงนั้นไม่เกิน สองร้อย เมตร ก็จะเจอร้านของคุณยายนั้นอยู่ฝั่งเดียวกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยคุณ
ครับ
ไปเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามีลูกค้าเต็มหน้าร้านเลย ตรงนั้นแหละร้านคุณยายนะ
อ่า ครับเชื่อว่าชาวพิษณุโลกหลายท่านเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของยายยงอยู่แล้วนะ
คุณไม่ต้องเลยสถานีเราเนี่ยเยอะเลยล่ะตอนเนี้ย
ครับผมอ้าวนะฮะอ้าวไปอุดหนุนกันได้แล้วก็ลองชิมฮะราคาไม่แพงจริงๆถุงละ สิบห้า บาทเท่านั้นครับ